วันนี้เราจะใช้ตำราผู้พิทักษ์กับสายลับ sniper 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 บอกว่ามันน้ำตาลตอนน้ำมันน้ำตาล วันนี้เราจะใช้ตำราผู้พิทักษ์กับสายลับ มาผสมกัน และเราจะมาดูกันนะว่ามันจะโหดเหี้ยมอำมหิตแค่ไหน ซึ่งเราก็ได้เอาอีกรหัสของหนึ่งมาเป็นการเป็นโล่ให้เราแต่ละคน อีกรหัสหนึ่งจะเป็นผู้พิทักษ์ส่วนเราจะเป็นสายลับนั่นเอง ซึ่งเราจะมาดูกันได้ว่ามันจะตึงขนาดไหนเรียนเราจะขอบอกไว้แค่นี้เลยนะ เราไม่ได้ละเมิด กฎของเกมนะ เราแค่อยากจะมาทำคอนเทนต์ที่แบบ ผสมผสานไงพอเราติดโล่ให้ พออีกรหัสหนึ่งของเราติดโล่ให้เราแล้วเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็อีกรหัสหนึ่งแล้วก็จะออกนะคนหมายถึงออกจากเกมนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรา ว่านะ เราไปดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราขอเชิญอีกไปก่อน เราขอเชิญไปก่อนนะทุกคนเนี่ยเชิญมาแล้ว เชิญมาแล้วนะคน โอเค ตอนนี้เราก็เอาบาสายลับ
โอเคตอนนี้เราก็เอาบ
แล้วก็อีกรหัสหนึ่งแล้วก็เป็นผู้พิทักษ์แล้วนะทุกคนเราว่า
สายลับแล้วก็อีกรหัสหนึ่งแล้วก็เป็นผู้พิทักษ์แล้วนะทุกคนเราว่า
เราไปชมกันเลยดีกว่า let's go
เราไปชมกันเลยดีกว่า go
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปกันเลยไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปกันเลย เฮ้ย ทำไมโลกนี้มันแสนกว้างแสนเรียบง่ายคลายกังวลจังเลย
ทำไมโลก แสนกว้างแสนเรียบง่ายใครกังวลจังเลย
หวังว่าจะมีเพื่อนที่แบบใจดีกับเรานะ จะไม่ทอดทิ้งเราใช่ไหม ในวันที่
ไอ้ม่วง
อยากเป็นมนุษย์
อุ๊ย
คน
มีดาวเด่นด้วยซูเปอร์พาร์ท ตึงแน่นอน โอเค อุ๊ย โอเค ลูกเรือสอง อันนี้ผู้พิทักษ์ อันนี้สายลับ โอเค
ยังไงก็ตาม ข้อมูลนี้ต้องถูกส่งมอบ
ตำรานี้รับรอง เจ๋งแน่นอน ตำรานี้อ่ะ เจ๋งแน่นอน ตำรานี้ ทุกคน คือเราจะบอกอะไรให้นะ เมื่อกี้ เรา ไม่ได้ กดเริ่มอัด โอ้ไม่ แล้วคือเมื่อกี้มันเป็นฉากพีคมากเลยทุกคน จอมนักกระมันมาอมเรา แล้วมันก็โดน sniper ยิงท้องแตกตายเหมือนคลิป เหมือนมีคลิปของเราเลยทุกคนสามารถไปดูได้นะ แต่เราลืมอัดแล้วเมื่อกี้เราลืมกดสตาร์ทอ่ะ เราลืมกดอ่านนะทุกคนสงสัยต้องเล่นสองตาแน่เลย
ดาซ่าคนนี้
แต่เราสงสัยสีม่วงอ่ะทุกคนเราสงสัยสีม่วง โอเค โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยตอนตะกละมวบ สวิสกา แอนด์ฟาร์ อุตส่าห์เมื่อกี้ทำ quest ตั้งแต่ หยิบไอตู้กดน้ำอ่ะแล้วก็ ไปเก็บถังเก็บไอที่รดน้ำอ่ะ บัวไปเก็บบัวรดน้ำมาแล้วเราก็ไปรดน้ำต้นไม้อะไรปุ๊บซึ่งแล้วก็มีศพสองศพอยู่ด้วยกันแล้วก็ sniper ยิงจุ้ง แล้วก็เราก็ โดนจับกระมั่วแล้วก็มันมี sniper ยิงมาจุ้ม เขาแตกตายเฮีย โอเคไม่เป็นไรนะทุกคน อุ้ยตรงมากเลยตรงนี้ ตรงใจ โอเค ขอให้รอดแล้วกันนะใช้ป้อมเตือนเลยนะ ถ้าคุณไม่รอดกลับบ้านเลยนะ อุ้ย sniper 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 มันบอกแล้วมันน้ำตาลตอนน้ำมันน้ำตาล โอเคตำรานี้ก็ใช้ไม่ได้ผลนะทุกคนเราไปใหม่กันดีกว่าทุกคน เอาอีกรอบ โอ้แล้วสีม่วงอะมันไม่เชื่ออะไรเลย โอ้ยโอเคเอาใหม่นะทุกคนไปกันเลยไปกันต่อไปกันต่อ โอเค ตำรา
ได้ยินผมไหมเนี่ยสี
คนดี สีสังคม
ตาแดงได้ยินผมไหมเนี่ยผม
อาโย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 
คือเพื่อนของคุณนะได้ยินผมไหมเนี่ย
โย อาโยอาโยอาโย
ตาแดงได้ยินผมไหมเนี่ย
จึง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 
ผมไม่
จึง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 
คนได้ยินผมไหมเนี่ยชื่อ
จึงจึงจึง
ตาแด
จึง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 
งโอ้โหสุดหน้าน้ำ
จึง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 
น่าจะเป็นลมแล้ว เสียงแหบมาก
จึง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 
สีตาแดงน่าจะเป็น
ลดงดเลี่ยง
สีตาแดงเป็นไหมเนี่ย
ลิขสินะทุกคนก็เลยต้องร้องเพลงเองแต่เพราะคือเพี้ยนก็อาจจะไม่โดนนะ แต่มันอาจจะโดนค่าร้องเพลงเพี้ยนมากกว่า อุ๊ย ตำราเจ้าแห่งเวลาก็น่าจะใช้ได้นะเจ้าแห่งเวลากับหมอทุกคนก็น่าจะใช้ได้ เดี๋ยวตำราต่อไปเราก็จะเอาตำรานั้นๆทุกคน
ใครพูดดี
คิดออกแล้วตำราต่อไปจะเป็นตำราอะไรดี
พูดสักคนหนึ่งพูดหลายขายพูดหลายหลายคนหน่อยพูดแค่คนเดียว
โอเค ปกป้องฉันได้เลยสโนไวท์ ได้เลยฉันมาฉันปกป้องแกเองฉันคือสโนไวท์ที่ save เธอโอ้โห
อะไรอะวิสา
โอเค
ว่าเจอเพื่อนเก่า
เรามาปัดป้องปกป้องกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะเป็นโล่ให้คุณเองนะ สีเขียว ฉันเป็นโล่ให้คุณเองชวิง ตรงนี้ ดาวน์โหลดข้อมูลจืดดึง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 จึงจืดดึงจืดดึงจืดดึง เฮ้ย สีแดงตายทุกคนสีแดงตาย
เฮ้ยมันทำไมมันในนี้มันมีหมอ
เราขอข้ามไปนะทุกคน
เขาต้องทำอะไร
ไม่ข้ามดีกว่า
อุดอุดอุดไอ้ควาย
ไหนเราฟังเสียงหน่อยสิ
ไปเลยอุดไอ้ควายออกไปเลย
อ๋อมากับผมดิ
อ๋อ
มากับผมจะไปกินสีน้ำเงิน
ไอ้ควายไหนวะ
ควายคุณไงควาย
โหแรงเกิน
เนี่ยแบบเนี้ย
จัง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  น้องเคยเห็นจ้างหรือเปล่า จ้างมันจะตัวไม่เบาจมูกยาวๆดีกว่างัวมีเกี่ยวไตงัวดีกว่าไง มีหูมีตาหางสั้น
เอา
จับปูดำขย้ำปูนาจับปูมาคว้าลงทะเลสนุกจริงเอ่ยได้นอนบนเปลชะโอละเอนอนเปลหลับไปโอ้โหลิขสิทธิ์แน่นอนทรงนี้ทุกคน
ผมไม่เคยเห็นเพลงนี้
ผมที่รักหรือว่าหมอตายไปแล้ว
ผมเป็นต้าหลาต้าหลาอาจินต้าหลา
มีน้ำตาไม่สงสารกันบ้างเลย
ก็เจอจะลาไม่ต้องกลับเดินมา ร้องถูกไหมเนี่ย
น้ำตาไม่
เอามากับผม
นี่มันเป็นเกม SUPER SUS หรือว่าเกมแข่งร้องเพลงเนี่ยไม่เข้าใจเลย โอเค ไม่เป็นไรทำ quest ต่อ ฉันจะเป็นโล่ให้คุณเอง ขอตรวจสอบกันว่าโล่ยังอยู่ไหมโล่ยังอยู่โอเค อีกแล้วจะได้ทำไหมเนี่ย quest แต่ quest
ไอ้เกี่ยวไอ้เกี่ยวไอ้เกี่ยวมันปาดต่อหน้าต่อตา
spy เหรอ
ผมเป็นผู้คุมครับผมเป็นผู้คุมไอ้เหี้ยไม่รอดแน่
เขียวเข้มหรือว่าเขียวอ่อน
สีเขียวอ่อนไปถ้าไม่ใช่เขียวอ่อนถ้าไม่ใช่เขียวอ่อนอ่ะโหวตไม่ได้เลยผมมั่นใจว่าเขียวไอ้เขียวมันฆ่าสีส้ม
เขียวเข้มหรือว่าเขียวเข้มหรือว่าเขียวอ่อน
เขียวอ่อนเขียวอ่อนจ้า
ถ้าเป็นเขียวเข้มเราก็จะโกรธมากมากนะเพราะว่าเราจะเป็นโล่ให้คุณเอง
ไม่ผมเป็นนายอำเภอไงผมปาดฆาตกรคุณไม่เห็นนะ
นี้
ไอ้ส้มมันเป็นฆาตกร
ส่งมาอำเภอ
เนี่ยผมไม่เชื่อผมไม่ผิดเป็นนายอำเภอผมเป็นนายอำเภอ
ตำราการอยู่
แตกเอาโหวตออกเลยเอาโหวตออกเลยโหวตออกเลยแผนแตกแล้วอ่ะ
เอาได้จะไปเลยได้ ท้าทายนะ
เดี๋ยวผมโหวตเอง
ในอำเภอมันต้องรอหมอแต่ยังไม่รอหมอหมายความว่าไง
อำเภอจะรอหมอทำมะเขืออะไร
รอหมอเหี้ยอะไรมึงฆาตกรมึงจะรอหมอน้ำเหี้ยอะไรล่ะในเมื่อมึงเป็นนายอำเภอฆ่าฆาตกรไปแล้วมึงจะรอหมอมาชุบฆาตกรขึ้นเหรอ
สวัสดี สวัสดีสวีดาสีเขียวอ่อน bye bye นายอำเภอตำรานายอำเภอจริง ๆ ด้วย ดูวิญญาณมา เดี๋ยวช่างมันนะคน
ฆาตกร
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วลิขสิทธิ์จะมา เพราะคุณร้องเพลง เราจะทำตามสัญญา อุ้ยอุ้ยวิญญาณวิญญาณวิญญาณ นี่แหละ การปิดไฟมันคือโอกาสวิญญาณของทุกคน กดอีกแล้ว เป็นอะไรกับการกดมันไม่เข้าใจเลย
ว่าสีซากุระแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ได้เห็นเดินไปด้วยกัน
สีขาวต้องเป็นแน่นอนเลยว่าสีขาวว่าเป็นนายอำเภอใช่ไหมเออไม่ใช่ดิ
ใช่ผมเป็นนายอำเภอ
ผิดพูดผิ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 ดขอโทษด้วยนะสีขาวแล้วพูดผิด
วิ่งไปวิ่งโหวตนะเลยเดี๋ยวไม่วิ่งไปแล้วเนี่ยไม่วิ่งไปแล้ว
ขอพูดนะ เมื่อไหร่เราจะได้ทำเมื่อไหร่เราจะได้ทำให้เสร็จ เนี่ย กดโบดไม่หยุดเลยเป็นอะไรเนี่ย จับวิญญาณด้วยเถอะแล้วไอ้ฆาตกรที่
ไฟอย่าเพิ่งหมดนะ
ผิดแล้ว
เดี๋ยวเราไปซุปให้เราคือหมอ
ถ้าเกิดปิดไฟวิญญาณมันก็เห็นชัดเหมือนฆาตกรเลย อย่าปิดไฟเถอะมันเป็นโอกาสของวิญญาณ แล้วก็ลูกเรือก็จะเสียโอกาสไปส่วนฆาตกรก็ต้องหากันเองแค่สองคน
สีเหลืองตามผมมาหน่อยนะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่เราสงสัยสีดำ
ตายคนตายคนตาย
อุ้ยโอ้ย quest จะเสร็จในชาตินี้น่ะ
แต่ว่าใช่หรือเปล่าแต่น่าจะใช่
อุ้ยตัวกลางด้วย อย่าบอกแล้วว่า วิญญาณตัวที่สองใช่ไหมโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์เป็นไรเป็นไข้หรอ
แค่ล้อเล่นเองนะ
ไม่ต้องล้อเล่นเลยเราไม่เชื่อต่างหาก เราโหวตสีดำสีดำเป็นจริงด้วย โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะสำหรับตำราต่อไปจะเป็นตำราอะไรต่อ ก็สามารถติดตามชมกันได้แล้วแต่ว่าตำรานี้ อาจจะสำเร็จนะ แต่นี้ไม่สำเร็จเพราะว่าแบบโหวตโจ๊กเกอร์ออกและแบบ sniper และตอนนั้น sniper ยิงท้องแตกตายยิงหมดยานไปก่อน เพราะว่ามีคนกดโหวตบ่อย มันก็อาจจะมีตำราที่แบบชนะใสๆได้นะคนสำหรับวันนี้เราขอไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายตำราต่อไปจะเป็นตำราอะไรตำราหมอดู
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ